ครับสวัสดีทุกท่านนะวันนี้พบกับผมพิธีกรนะครับผมวันนี้นะเราอยู่กับเกม Neverland นะ Adventure Never End นะครับผมไม่เกมมือถือครับผมนะก็ภาพเป็นอะไรไม่ใช่แนวเกมเป็นแนวแนว อาร์ พี จี นะครับผมซึ่งภาพก็จะเหมือนเกมอ่าอะไรนะ So ไอ The Way of G อะไรสักอย่างนะประมาณนั้นนะนะครับผมอ่ะไปดูกันว่าอะไรยังไงกันบ้างครับภาษาไทยมาแล้วนะครับผมที่สำคัญเลยนะจ๊ะ ไป ไปที่ เอาเลยครับผมเข้ามาแล้วนะครับนี่เป็นตัวละครที่ครับที่สร้างเอาไว้นะครับผมซึ่งอ่ะอันดับแรกครับ อ่าทำการเลือกอาชีพก่อนนะครับเลือกทั้งได้ทั้งชายหญิงนะจ๊ะ อ่านะครับแตกต่างกันไหมเนี่ยไม่แตกต่างนะโอเคก็จะมี Swordsman นะครับผมอ่า Swordsman ตรงไหนก็ถือหอกนะ <laughs> โอเคช่างมันนะครับ Swordsman นะครับผมอันแรกก็คืออ่าเป็นสายนี่แหละโจมตีนะครับแล้วก็เป็นสายโล่ด้วยกันนะครับในการเปลี่ยนอาชีพนะครับผมเกมนี้มีเปลี่ยนอาชีพเดี๋ยวมีมีเปลี่ยนอาชีพด้านในด้วยนะมันจะเยอะเยอะเยอะนิดนึง นะครับเอ้ยไม่มันมีหลายขั้นมากกว่านะอ่ะต่อมาครับอาชีพนักเวทนะครับผมเนี่ย มีทั้ง สาย Dark แล้วก็สาย Element นะฮะชัวร์ป้าบนะครับผมอ่ะต่อมาครับ Archer ครับมีทั้ง เรียกว่าอะไรดีก็ Archer นั่นแหละนะครับเป็นสายธนูกับหน้าไม้ <coughs> หน้าอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วก็ Priest นะครับโปรดละครต่อไปก็ยังไม่ไม่มีให้เล่นนะฮะ เออนะครับคาดว่าน่าจะเป็น Priest กับบิชอปนะครับอันนี้มั่วนะไม่รู้นะครับอ่ะโอเคก็ทำการสร้างตัวละครไปนะครับผมไม่มีอะไร อะไร ไม่มีให้แต่งอะไรเยอะแยะนะจ๊ะโอเค เข้าไปกันเลยนะจ๊ะ เอาแล้วนะครับผมเข้ามาแล้วนี่ก็เป็นหน้าตารูปแบบเกมนะครับก็ เดินผิวขี่ หมาป่ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งการเล่นของเกมนี้นะฮะก็ เน้นทำ quest ครับผมนะ อาร์ บี ทำ quest ไปนะครับในด้านซ้ายมือของเรานะครับผมมี quest หลัก quest รอง quest ย่อยเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะ อันแรกครับผมก็ up ให้เลเวลสามสิบยังไม่ถึงสามสิบแล้วก็ทำ quest ย่อยไปนะครับถ้าถึงก็ค่อยไปทำ quest หลักอะไรไปเรื่อยๆนะครับอะไรประมาณนี้แหละนะฮะซึ่งกดคลิกปุ๊บมันเดินไปเองครับชิวๆสบายๆ <laughs> นะฮะ ตอ <coughs> นนี้แค่อะไรเลเวลยี่สิบเก้าเองนะฮะโอเคครับก็คุยไปมีเนื้อเรื่องนู่นนั่นนี่ด้วย นะครับซึ่งใครสนใจก็ อ่าติดตามเนื้อเรื่องกันไปนะครับอ่ารับรางวัลไปนู่นนั่นนี่ ไม่มีอะไรมากมายไป อะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายจะรับอ่ะอ๋อเติมตังค์ครับผมอ่ะไป นี่ทำไมวะ <coughs> นี่ก็ได้กระโจ quest ย่อย ค่าเพิ่มค่าสิบสิบห้าหน่อย ทำไงล่ะ อ่ะโอเคมาแล้วอ่ะมัน delay นิดนึงเข้าไป <laughs> นะครับ ได้สำเร็จครับไปนี่ นี่ไง นะครับก็มีอ่า อันใหม่อาวุธอันใหม่มาก็จะสวมใส่ให้นะครับถ้าเราไม่ได้คลิกมันก็จะสวมให้แต่อัตโนมัติสะดวกสบายยิ่งขึ้น นะจ๊ะก็ตัวเกมครับผมนี่ การเล่นก็โจมตีปรับบับบับหรือใช้ skill แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ไง ปุ๊บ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 เลยฮ่า ชิวๆนะครับดูเรื่องสามสิบเลย ผมเป็นหลักเลยแล้วนี่ มาเจอช็อตวะอันตินะฮะอ่ะไปครับผมซึ่งเกมนี้มี auto นะครับนี่มุม ด้านขวามือนะใกล้ๆเป็นอ่าแผนที่นะฮะ auto ไปเลยนะจ๊ะ <coughs> ก็ทำการจัดการนะครับผม ทำตัว quest นะครับอ่าเปลี่ยนอาชีพนะฮะเกมนี้เปลี่ยนอาชีพที่ มันแหลกๆนะเนี่ยนะช่างมันไม่เป็นไร อ่าเกมนี้เปลี่ยนอาชีพครั้งแรกสิบห้านะครับแล้วก็ครั้งต่อไปสามสิบนะดูจาก ตรงนี้เดี๋ยวจะมีให้ดูนะครับอ่ะเราจะมาแนะนำเมนูอื่นๆไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมตัวละครนะจ๊ะนี่ก็มีบอกค่า status นู่นนั่นนี่นะฮะ หมุนตัวอะไรไปก็ได้หมดปั๊บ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 แบบนี้นะฮะแล้วก็ตอนนี้เป็นสลับอาชีพ นะครับกดคลิกดูได้ครับผมตอนนี้เราเป็นอะไรเป็นหลอดครับผมตอนแรกเป็นแค่ swordsman นะฮะแล้วก็เห็นไหมสิบห้าปุ๊บ เป็น knight นะฮะแล้วก็สามสิบจะเป็น Lord Knight นะครับแล้วก็ Rune Knight ที่ เลเวลห้าสิบนะจ๊ะ อ่าเปลี่ยนอาชีพเลยได้ไหม ทำ quest สำเร็จนะครับอะไรเนี่ย ดี skill level สองร้อย ห้าสิบสามอัน ดี ดี skill ยี่สิบห้าสามอัน มันจะเป็นกันไปทำไม สายอาชีพครับนี่ก็จะเป็น skill ครับผม <coughs> นะ อัพได้นะครับ Lord Knight ก็มี skill เพิ่ม ไหมวะ เพิ่มปะ เพิ่มปะไม่รู้ช่างมัน ปึ๊บ ไม่เพิ่มนี่หว่าเราใส่ไปเป็นอันอัปเกรด damage มั้ง <laughs> นะฮะอันนี้คืออะไรวะระบบหัวหัวข้อระบบความฉายานั่นเองครับยังไม่มีนะจ๊ะ skill ครับอัพได้เลยครับใช้เงินใช้เงินอัพไป ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น อัพอย่างเดียวนะครับอ้าวท่านตายแล้วครับ กลับสู่เมือง ทำไมตายวะเฮ้ย อืมอ่านไม่เป็นไร อ่ะหยุดก่อนนะครับอ่ะการเล่นก็ประมาณนี้นะตายซะอย่างนั้นนะครับ โอเค มาดูที่ตัวละครนะครับ skill up ไปอ่ะเดี๋ยวไปบู๊ใหม่นะครับ up ถึงสิบห้าก่อน <coughs> เอ้ย up ไปถึงยี่สิบห้าดิเขาบอกให้ถึงยี่สิบห้า กดค้างได้ไหมไม่ได้นะครับอ่ะ up ไปถึงยี่สิบห้าครับผมจริง up เต็มไปเลยก็ได้นะ ไม่น่าซีเรียสอะไรเยอะๆนะครับตังหมดปะวะ เออแต่ตังค์มันใช้ตังค์ไม่หว่า อ่ะยี่สิบห้าสักสามอันนะครับเขาบอกมา ตามโพลนะตามโพลในการเปลี่ยนคลาสนะครับแต่เรา ยี่สิบห้าหมดเลยก็ได้โธ่ ด้วย <laughs> มันจะหมดแล้วไอ้บ้า โอเค เรียบร้อยเท่านี้คือการอัพ skill ง่ายๆนะจ๊ะอัปเกรดครับผมมามาดูกันการอัปเกรดเกมนี้ก็มีค่าใช้เงินแล้วก็เขียนอัปเกรดนู่นนี่นะครับจะอัปเกรดทั้งหมดเลยก็ได้ปึ้มแบบนี้นะมันก็จะอัปเกรดตามเลเวลนะครับซึ่ง ตังคาดว่าน่าจะไม่พอนะครับจะอัปเกรด <coughs> อาวุธไปก่อนละกันเพื่อการทำกีฬานะอันนี้การหลอมครับผม มันเป็นการอัพดาวนั่นแหละนะครับซึ่งก็ ขุดไปนี่อัพดาวไปอัพแม่งให้หมดเลยนะครับจบจบนะครับ เออนะนี่ดาวเต็มแล้วมันมีดาวเขียวด้วยนะครับมันเป็นการ awake นะฮะซึ่งไม่ใช่เขาจะบวกเพิ่มอีกนะครับผม ทำให้คนคนแม่แรงนะจ๊ะ โอเคสัตว์เลี้ยงครับผมอ่าเปิดเลยสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะตรงนี้มันจะคือได้เป็นเศษนะส่วนฝั่งเนี้ย ก็ <coughs> จะมีฟรีเหมือนกันแต่น่าจะเป็นวันเนาะ อ่ะจัดมาสักหนึ่งทีแล้วกัน วัดโอเค ยืนยันไปนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงของฉันตอนนี้มีแค่นี้นะครับตายนะกดคืนชีพคืนคืนชีพได้ นะครับ อ่าว่าจะเอาใครออกรบดีนะฮะเราก็ทำการเลือกเอานะครับ อ่า stat ต้อง status ก็ดูกันเองนะครับเจ็ดร้อยอ่านี่เท่าไหร่ attack พันนะเพราะเลเวลเยอะนะฮะ อันนี้ออกแล้วกันออกรบไปเป็นสามตัวละครด้วยกันแบบนี้นะฮะแล้วก็ <coughs> เลื่อนขั้นยังไงนะครับการเลื่อนขั้นครับผมนะฮะเราใช้มอนที่ไม่ได้ใช้นะครับมาการในการทำการเลื่อนขั้นหรือเพิ่ม status แบบนี้นะ ป่าเถื่อนว่องไวเอาตัวรอดนะฮะ <coughs> อัพเลเวลเหมือนกันนะครับใช้ Apple ใช้ของนี่แหละใช้เป็นสี่สิบอันเลย ปุ๊บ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  ใช้ดิอ่าเลเวลได้เยอะๆโอเค เลื่อนขั้นตรงนี้ดีกว่า เลื่อนขั้นนะครับใช้มอนถึงโอ้ไม่กระดิกเลยเฮ้ย อืมโอเคไม่เป็นไร เอาเลยดีกว่าครับ ฮ่าฮ่า เป็นครั้งนะจะใช้สิบอันนะครับ แหมช่วงนี้เป็นหวัดกันด้วย สแลมสแลมช่างมัน อ่ะเรื่องขั้นเราดีกว่าไป เลื่อนขั้นไปลูกนี่เลื่อนขั้นแบบนี้นะคล้ายๆการตีบวกอะไร เออ ช่วยต่อสู้ เลเวลยังไม่พอที่จะเปิดฟังก์ชันที่ อา คือมายืนมันๆใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไรครับ ถ้าอัพเลเวลไปครับเพื่อความเก่ง โอเคครับประมาณนี้แล้วกัน ต่อมาฮะพาหนะของเรานะครับผมซึ่ง มีหลากหลายนะครับนี่ โชโกโบใส่เหล็กนะไม่ใช่ใช่เว้ยโอ้โหโชโกโบจริงด้วยนะครับโชโกโบครับผมซึ่ง สามารถซื้อได้จากที่นี่นะครับร้านไอเทม แบบนี้นะครับใช้เพชรเปิดซื้อเอานะครับไม่รู้ว่า เป็นชิ้นหรือว่าเป็นตัวขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่ามีเพชรให้ลองนะไปลองดูกันนะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นลด ต่างๆซึ่งยังไม่มี <coughs> อาจสามารถพักหรือขี่เอาก็ได้นะครับ เลี้ยงดูยังไม่มีครับ นี่ ต้องการเลี้ยงดูพาหนะหนึ่งตัว เปลี่ยนแล้วจะสืบทอดนะครับเราเหลือหกสิบนะจ๊ะ นะครับด้านขวามือเป็น status ของเขานะครับของมันนะครับ แล้วเคียงคู่กับ status ขนาดขี่นะครับก็ประมาณนี้ เห็นไหมโกโบนะอะไรเนี่ยสุลว่า ไก่ หมี มันอะไรไม่รู้เยอะแยะหมูแกะโอ้เยอะแยะมากมายนะครับนี่มีแรดด้วยอะไรเนี่ยสกอร์เปียน แล้วก็ม้านะครับสิงโต นะครับตัวท้ายเป็นกบนะครับผมอ่ะเราซื้อเลยครับปึ๊บเติมเงินทุกวันนะจ๊ะต้องเติมเงินนะจ๊ะ อะไรไปดูก่อนไอเทมพ่อค้าครับระเบิดเข้าร้านค้าเลยกันไอเทมพ่อค้าไอเทมอ่าเนี่ยมันนี่เปิดสามสามนะ อ่าพ่อค้าม้วนนะครับเป็นคืออะไรวะ สิบชิ้นสาม อ่าเป็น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 การรวมอาวุธมั้ง นะครับน่าจะเปิดได้อาวุธเลยแหละนะครับยังไม่ได้ลองสักอย่าง <laughs> อ่ะพ่อค้าสนามต่อสู้นะมีมี arena มี arena กับสนามต่อสู้ต่างกันยังไงวะนะครับไม่รู้กันอ่ะโอเคแฟชั่นนะพ่อค้ากิวก็เข้ากิวก่อน ถึงจะเปิดได้นะจ๊ะโอเค โซเชียลนะครับก็ เรียกว่าอะไร โหวตผู้นำเหรอนะฮะก็โหวตแล้วกันนี่ส่วนคนนี้ก็โหวตให้ พระผู้นำนะครับพระด้วยการจ่ายเงินนะก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ดูดูแล้วนะครับตัวอย่างยศครับผมนี่เข้ามาดูได้ ตอนนี้เราคงเป็นแค่ Emperor นะก็ก็แก๊กแน่นอน นะครับมียันไปถึง อะไรอ่ะ อ๋อผู้ติดตามนี่ว่าเราเป็นผู้ติดตามจนเป็น Emperor สิเออ Emperor แม่งใหญ่สุดบ้าบอ ดูผิดเรื่อง อะไรเนี่ย ระหว่างแคมป์ผู้ตาสาอารับไปก่อนงงๆเหมือนกันอ่ะทีนี้มาเติมพลังครับผม Totem Camp ครับเติมพลังแล้วก็มีของพวกนี้นะครับก็จะบวก ไปเรื่อยๆนะครับบวก status ไปเรื่อยๆซึ่ง status ก็จะมีแบบ หลากหลายนะมีคีมี เอช พี มี Defense มี Attack อะไรประมาณเนี้ย นะฮะเนี่ยตอนนี้เลย <coughs> ต่อมานี่คืออะไร กิลใช่ไหมเนี่ยภาษาเนี่ยมั่วๆค้นหากิลไป นะครับกดเข้าไปก็ได้นะครับแต่มีคู่รักด้วยนะ เออเนี่ยนี่แต่งงานกับใครสักคนหนึ่งนะครับ ก็ไปลองดูแล้วกันนะมีเกมมีหลากหลาย โอเคเพื่อนครับโหลดเพื่อนก็ไม่ต้องอะไรมากมายครับผมเอา ไอ ดี เพื่อนมาใส่นะครับ แล้วก็ ส่งของเนื่นนี่ไปนะได้ค่ามิตรภาพนะฮะการตั้งค่าของเกมนี้ครับมีแค่นี้ ล็อกอินเป็นตัวละครนะครับดนตรีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรมากมาย นะโอเคอันนี้คือเวลาศึกครับ อ่าไปมาใต้ดินยังไม่เปิดนะครับแล้วก็มีการรับรางวัลด้วยนั่นเอง นะครับแล้วก็กระเป๋าของเรานะครับผม จะขายก็ กดคลิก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  ขายของก็แก้ไปนะครับยืนยันการขายไปอะไรก็ประมาณนี้แหละแค่นี้แหละไม่มีอะไร หลอมเอาก็ได้นะฮะ หลอมทั้งหมดปึ้งนะครับ หลอมทั้งหมดหลอมทั้งหมดอ่าหลอมเนี่ยนะหลอมก็จะได้ของที่ดีขึ้นนะน่าจะเป็นจะไปอัปเกรดอย่างอื่นได้นะครับแยกครับผม อะไรไม่ต้องการแยกทิ้ง ปึ๊บ ก็จะได้ของรางวัลตามที่มันบอก นี่ <coughs> คืออะไร ตราผู้ติดตามนะครับยังดาวเดียว นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเปิด วี ไอ พี นะสาย วี ไอ พี ก็มา อุปกรณ์นะครับวัสดุใช้นะฮะแล้วก็แฟชั่นนะตอนนี้มีแว่นก็แก๊กวันเลย <laughs> อ่าไปต่อครับผมหลักๆมีแค่นี้เลยนะฮะแค่นี้เลย แล้วก็จะมีพวกระบบอื่นๆเล็กน้อย นะครับผมเช่นไกด์ผจญอ่า ไกด์ผจญภัยครับผมไปไหนได้บ้าง arena dungeon เห็นไหม อ่า ดันมันเยอะจริงๆนะฮะมียัน เลเวลห้าห้าเลยทีเดียวนั้นกิวอะไรเนี้ย อาณาเขตเทพธิดาอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่งงานนะก็จะไปเอง arena ไปดู arena กันครับผมซึ่ง <coughs> อ่านนายแล้วกันนะไปสู้ทันทีครับ มาดูกัน arena เกมนี้เป็นอย่างไรนะ ไปลูกอ้าวเล่นเองได้ครับอ้าวเล่นเองได้นี่ เล่นเองได้นี่ เล่นเองได้เล่นเองได้ ปั่นกันใหญ่ปั่นกันใหญ่เล่นเองได้ครับไม่ต้อง auto ครับผมซึ่งก็ใช้ step กันนิดนึงนะครับถ้าเจอคู่ต่อสู้เก่งๆนะครับ แต่ค่อนข้างน่าเสียดายนะไม่น่าจะ ไม่น่าจะเป็น real time นะครับผมสำหรับ arena แบบนี้นะฮะ สี่หมื่นไม่น่าจะไหวนะฮะดูจาก นี่แล้วอ่ะอ๋อมีเวลาการต่อสู้ด้วยนะครับผมถ้างั้นก็ต้องเสียเพชรนะก็ก็ดีครับจะได้ มีเวลาทำอย่างอื่นบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูไกด์กันก่อน มันจะมีอย่างอื่นไหมสนามต่อสู้สัตว์ก็มี เอาดิ เข้าไปเลย อ่ามามาดูกันเป็นยังไง อ๋อก็เป็นตัวเรานี่แหละนะครับเข้าไปต่อสู้ นั่นเองนะครับก็ไม่น่ามีอะไร โอเคก็อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะเหมือนลงดันปกติทั่วไปนะครับผมก็ ภาพไปเลยแล้วกันนะ โอเคครับผมอันนี้ dungeon เอ็ก พี ก็ไปหา เอ็ก พี dungeon Gold ก็ไปหา Gold นะจ๊ะ dungeon เอ็ก พี แล้ว dungeon วัสดุตัวที่อัญมณีนะฮะก็ตามนี้แล้วกันนะไม่ได้ลองให้ดูนะ เก่งขึ้นนะทำยังไงเขาจะบอกว่าเก่งอุปกรณ์หลอมอุปกรณ์สิ่งนะก็จะบอก นะครับ arena ก็คืออันเมื่อกี้แหละ นะรายวันครับผมมันเป็น quest รายวันใช่ไหม อ่ามันแบบมันให้เติมเงินด้วยอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปลองดูนะ เออรับทันทีนะครับถ้าเติมเงินครั้งแรกเขาบอกนะ อ่ะสายเติมเงินนะครับมาดูกันเองนะตรงนี้ มีโบนัสด้วยนะครับรับไปนะครับเขาให้รับก็รับครับผม รับสิเฮ้ย กดมันก็ได้ครับจะมีบั๊กบั๊กเบิกเบิกอยู่ นะอ่านี่ก็ dungeon ทั่วไปนะฮะ สนามสัตว์ต่อสู้ dungeon โบนัสก็คือเหมือนกับไอ้ไกด์ผจญภัยนี่แหละนะครับผมไม่มีอะไรอ่ะร้านค้าไปดูไปแล้วนะครับกดรับครับ มันคือเฮ้ยเดี๋ยวรับมันมา รับไปให้ ไปลูกสัตว์เลี้ยง ใช่ไหม อันใหม่ไหมวะ ไหนอ่ะ มันมีอ่านี่มาแล้วเป็น วินทอสีฟ้านะครับโอเค ได้รับของว่ะ ไป ต่อมาก็อันนี้โบนัสซื้อเนาะไม่มีอะไรขอพรครับผมเกมนี้ขอพรแล้วได้อะไรเอาวางเงินไปสองหมื่นซิเหลือตังค์อยู่นิดเดียวนะครับ รับเงินสองหมื่น อะไรของมันวะ ไม่รู้เหมือนกัน กงล้อฟรีหนึ่งทีครับผมจัดไปครับ เงินอ่ะโอเค แล้วก็มีจดหมายนะครับดูแล้วก็รับเอาโอเคไม่มีอะไรแล้ว สกิลแล้วก็ไม่มีอ่ะทำตามนั้นครับไปครับทำ quest เราเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนอาชีพกันนะครับผม กดไปเลยไปลูกนั่นแหละได้ของใหม่ มาแล้วนะครับไม่น่าตายแล้วรอบนี้ ตายก็ไม่ต้องเปลี่ยน ฮ่าฮ่า หมุนเข้าไป อ่า หัวเข้าไป ตายอีกแล้วครับพี่น้อง อย่า เออมันแหลกหรืออะไร มันแหลกหรืออะไร นี่เทพธิดาออโรรา ใช่ไหมไม่ใช่ ผม quest ก่อนครับ <coughs> โอเค เข้าดันครับผมเพื่อทำการเอ่ออะไรนะ ทำ quest เปลี่ยนอาชีพนะฮะเนี่ยก็เข้าดันก็ไม่มีอะไรปล่อย auto ไปเลยครับผม อ่าไป ไปเล่นตอน พี วี พี เอาแล้วกันนะจ๊ะคาดว่าน่าจะมี war นะเพราะในคิวแหละเกมนี้ต้องมี war อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันไปนะฮะ คุณจิตพันธ์จิตพันธ์หลบก็ภาพในน่ารักแบบนี้นะครับโหลดได้เลยนะครับวันนี้ Neverland นะครับ Adventure of Neverland นะครับผม อ่าเจอบอสครับมิโนทอร์ใช่ไหมไม่ใช่นี่ว่าราชาโครงกระดูกโครงกระดูกตรงไหนเนี่ย <laughs> เออนะเหมือนเป็นกระดูกเลยมิโนทอร์อ่าช่างมันครับ เออ ผมไปไปลูกอือหือ อืมจะม้อยหรือเปล่าครับงานนี้ ม้อยหรือไม่เรานี่แหละ นะฮะสู้ไม่ได้กลับเมืองได้เลยนะฮะ <laughs> ฮ่าฮ่า ม้อยหรือไม่ ยังไงลูก ไม่ตีก็ม้อยสิครับ ม้อยหรือไม่ อาชีพอื่นเป็นไงไม่รู้นะแต่นี่เป็นอาชีพของ Knight นะครับผม โจมตีไป โอเคครับผมเรียบร้อยนะจ๊ะ อ่ะเลือก item ครับผมเวลาลง dungeon อะไรเงี้ยก็เลือก item เอาถ้าอยากได้เพิ่มก็จ่ายตังค์ไป อ่านะครับถ้าครั้งต่อไปก็จะจ่ายเป็นเพชร อะไรประมาณนี้เลย นะครับโอเคครับผมไปคุยกับเทพธิดาเปลี่ยนอาชีพกัน ไปสิ ยืนบื้อทำไม โอเค แหลกๆอยู่ครับช่วงนี้ เอาละครับผมมาถึงการเปลี่ยนอาชีพครับไปเป็น Lord Knight กันเลยทีเดียวครับผมเปลี่ยนอาชีพดิ เอาละครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนอาชีพสำเร็จเรียบร้อยนะครับก็ เหมือนไม่มีอะไรต่างเนาะ มีกิจกรรมขึ้นมาได้ยังไง อ่ะก็สามารถเข้าร่วมได้นะกิจกรรม นะฮะโอเค ดู skill กัน skill ดูที่ไหนลืมแล้ว นี่เป็น Lord Knight แล้วนะครับ อัดเต็มไปเลยเพื่อความเก่งกาจครับผม อ่า อุ้ย เขามีเลื่อนขั้นว่ะ จากสามสิบอะไรอย่างนี้ เลื่อนขั้นเป็นอย่างอื่น เออต้องใช้เพชรเขียวนะครับก็เลื่อนขั้น เพื่อความเก่งได้ครับผมน่าจะ เลื่อนได้ เลื่อนจนไปถึงเลเวลอะไรนะฮะดูดูแล้ว นะครับลักษณะแบบนี้นะ ลองดูทีนึง เออมันโหลดเน็ตเราหรือเน็ตเขาเนี่ย เราหรือเซิร์ฟเขาวะ ยังไงวะ <coughs> โอเคเอาเป็นว่ามันเอาเวฟได้แล้วกันเนี่ยกดนั่งเลย นะครับอาช่างมันครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่า ดูแหลกๆนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับเกมนี้นะครับผม มีอะไรเพิ่มเติมก็ บอกบอกกันไปนะจ๊ะแล้วยังไงไว้เจอกันในโอกาสหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์ subscribe อะไรก็ได้ที่ทำนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน ไปละ